การทำสมาธิ คือการทำให้ใจสงบ ใจ เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะเป็นต้นเหตุของการทำการพูด ถ้าใจสงบ ใจดี ใจเป็นบุญ ก็จะคิดสิ่งที่ เป็นความดี เป็นบุญ และการทำก็จะเป็นความดีเป็นบุญ การพูดก็จะเป็นความดีเป็นบุญตามใจ เพราะใจเป็นหัวหน้าเป็นใหญ่ของกายและวาจา กายจะทำอะไร ต้องอาศัยใจนึกใจคิด วาจาจะพูดอะไร ต้องอาศัยใจนึกใจคิด แต่ ใจที่นึกที่คิด จะให้เกิดความรอบคอบจึงต้องมีธรรมะ ข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือสติ ความระลึกได้ คอยควบคุม ความนึกความคิดไว้อยู่เสมอ เหมือนกับ เครื่องยนต์กับคันเร่ง ว่าตอนไหน ควรใช้ กำลังเครื่องแรงแค่ไหน เพิ่งดึงคันเร่งให้เหมาะสมกับงานนั้น ถ้า งานเบาเร่งเกินไปก็ไม่เหมาะสม งานหนักเครื่องหย่อนเกินไปก็ทำงานไม่ไหว จิตนี้ก็เหมือนกัน ต้องอาศัยสติ คอยควบคุมเพราะสติ เป็นธรรมะให้เกิดความรู้สึกอยู่เสมอ คือนึกคิด ในสภาพของจิตของใจ เมื่อมีสภาพของสติ คอยคุมอยู่แล้ว ความคิดนั้นก็จะรอบคอบ และรู้สึกรู้จักกลั่นกรอง ว่าอะไรควรไม่ควร ดังนี้เป็นต้น นั่นอาศัยเพราะสติ ความจริงจิตและใจ เป็นผู้นึกผู้คิดเรื่อยไป เหมือนเครื่องยนต์ติดแล้วก็ติดเรื่อยไป จะหนักเบาอย่างไร ก็ขึ้นอยู่การบังคับคันเร่งฉันใดจิตนี้ก็เหมือนกัน อาศัยสติทำให้เกิดความรอบคอบ ในการทำการพูด เพราะฉะนั้นพยายามฝึกฝนสติ ให้เกิดความรอบคอบ การจะฝึกฝนสติให้เกิดความรอบคอบ ก็ต้องฝึกหัดคือ จะคิดสิ่งใด ต้องมีสติเป็นตัวกลั่นกรอง ให้ดีเสียก่อนจึงค่อยพูด จะทำอย่างไร ทำอะไร มีใจนึกที่ประกอบด้วยสติ ให้รอบคอบเสียก่อนจึงทำ ความพลั้งความพลาดความผิด ก็จะลดน้อยลง พระอริยเจ้าคือพระอรหันต์ ที่ว่าท่านทำแต่ความถูกความชอบ เพราะมีสติ คุมจิตอยู่โดยสมบูรณ์ จิต ไม่ออกนอกแนวของสติในความควบคุมของท่าน ท่านรู้อยู่เสมอ ในภาวะที่จิตคิดอย่างไร และสามารถคุมจิตที่คิดนั้นๆจากไม่ดีก็ละเสีย จากดีก็ให้เกิดมีขึ้น สั่งสมไว้อย่างนี้คู่กันไปกับสติเป็นตัวคุม สติก็จะมากขึ้น ความรอบคอบในการทำการพูดก็จะมากขึ้น การทำสมาธิ หลักที่สำคัญอาศัยจิตและสติ เพราะจิตเป็นตัวนึก ถ้าจิตไม่นึก อารมณ์ก็ไม่เกิดขึ้น หรือจิตเป็นตัวนึก อารมณ์เกิดขึ้นแล้ว ไม่มีตัวคุมคือสติ ก็จะเลื่อนลอยเรื่อยไป ไม่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง เป็นที่เดียว คำว่าอารมณ์คือจิตที่นึกถึงอะไร สิ่งนั้นเป็นอารมณ์ ถ้านึกถึงพุทโธ ธัมโมสังโฆเป็นต้น นั่นเป็นอารมณ์ของกุศลจะเป็นไปเพื่อความสงบ ถ้านึกถึงอารมณ์คือราคะโทสะโมหะ นั่นเป็นอารมณ์ของอกุศล จะดึงหรือพาจิตใจ ไปสู่อกุศลธรรมคือตกอยู่ในที่ต่ำ ที่ทราม จิตย่อมมัวหมองไม่ผ่องแผ้ว ผู้ทำสมาธิจึงต้องระวังจิตของตนให้เป็นกุศล คือในความดี แท้จริงจิตของคนเราหมุนไปเวียนมาเปลี่ยนแปลงไป คิดดีก็ไม่ตลอด คิดชั่วก็ไม่ตลอดคือไม่อยู่เป็นปกติทั้งวันทั้งคืน เดี๋ยวเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างโน้นบ้างอย่างนี้บ้าง ต้องพยายามกลั่นกรอง ซักฟอกสืบฝึกหัด ให้จิตของตนตั้งอยู่ในอารมณ์เดียวเพราะฉะนั้น พระพุทธองค์จึงได้ยก การนึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์ และอื่นๆในที่นี้ขอแสดงเพียง3ประการก่อน เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ เพราะการนึกถึงพระพุทธเจ้า จะเป็นเหตุให้จิตนึกถึงแต่สิ่งเดียว โดยปกติ จิตมักจะชอบนึกหลายอย่าง นึกอย่างนี้แล้วเปลี่ยนแปลงไปอย่างโน้นอย่างโน้นแล้วเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ เปลี่ยนแปลงกันเรื่อยไป เหมือน คน 3-4 คนสนทนากัน ถ้าสนทนาสนุกเรื่องนี้จบ คนหนึ่งก็เริ่มเรื่องใหม่ ที่เป็นสนุกอีกแบบหนึ่ง พอเบื่อจากเรื่องนี้อีกคนหนึ่งก็เปิดเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเป็นสนุกอีกแบบหนึ่ง หมุนเวียนไปอยู่อย่างนี้เรียกว่า จิตไม่ตั้งมั่น คือเดี๋ยวเป็นอารมณ์อย่างนั้นบ้างเดี๋ยวอย่างนี้บ้าง ในบางที จิตก็ไปรับอารมณ์ที่ไม่พอใจ เห็นใครเขาพูดถึงตัวเองในทางลบ ก็เกิดความไม่พอใจ เห็นใครเขาก็ทำอะไรตนเองในทางที่ล่วงเกิน ก็เกิดความไม่พอใจ คนไหนทำอะไรถูกใจพอใจ เป็นราคะ คนไหนทำอะไรไม่พอใจ ก็เป็นโทสะ จิต จึงอยู่กับราคะบ้างโทสะบ้าง หมุนเวียนไปอยู่อย่างนี้ในบางครั้งก็เป็นกลางๆสักครั้งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวก็เป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้อีก ไม่ว่าเวลาใด แม้แต่เวลาหลับ บางทีมีเรื่องราวค้างคาใจอยู่นานๆก็นำไปเก็บไปฝัน เป็นอย่างนั้นบ้างอย่างนี้บ้าง ตามอาการ ที่เป็นไปของสภาพจิตเป็นผู้นึกผู้คิด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีสติ เป็นประดุจเชือก คอยมัดคอยผูกพัน ระวังใจของตนเองไม่กำหนัด ระวังใจของตนเองไม่ขัดเคือง ระวังใจของตนเองไม่รุ่มหลง ระวังใจของตนเองไม่มัวเมา มีสติ มีปัญญา พิจารณากลั่นกรองอยู่เสมอ จิต เมื่อคล้อยไปตามสติ คล้อยไปตามปัญญาที่มีสติควบคุมดีแล้ว ก็จะอยู่ในเหตุในผล อยู่ในความที่ดีงาม เห็นชั่วเป็นชั่ว เห็นทุกข์เป็นทุกข์ เห็นดีเป็นดี เห็นสุขเป็นสุข เพราะมีสติ มั่นคง สมาธิ คือจิตที่มีสติมั่นคง มีสติที่คุมใจได้ จิตหรือใจที่นึกคิดนั้น นึกคิดตามอำนาจของสติ คืออยู่กับสติ อารมณ์อะไรเกิดมีขึ้น สติก็รู้เท่ารู้ทัน เมื่อสติรู้เท่ารู้ทันใจก็คิด ไปด้วยความฉลาด เห็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วคิดไป ก็กลับมาเป็นผลสะท้อนแก่ตนว่าสิ่งนั้นไม่น่าทำ ถ้าเราทำอย่างนั้นบ้างจะเป็นสิ่งที่น่าละอายน่ารังเกียจอย่างยิ่ง ก็จะเกิดหิริความละอายต่อบาป โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปธรรมะก็เกิดขึ้น ถ้าสติไม่ดี เห็นใครทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ในทางที่ ไม่ดีแต่เกิดลาภผล ก็อาจจะไปสนใจยินดีในลาภผล เลยไม่กลัวบาปในสิ่งที่ทำ เป็นเหตุให้เกิดทำบาปด้วยประการต่างๆ เพราะฉะนั้นสติ จึงเป็นธรรมะที่สำคัญอย่างยิ่งเฉพาะอย่างยิ่งการภาวนา ที่ท่านให้นึกถึงพระพุทธเจ้า การนึกถึงพระพุทธเจ้าก็นึกเพียงง่ายๆสั้นๆว่าพุทธว่าโธ คือพุทโธนั่นเอง พุทโธแปลว่าผู้เบิกบาน พุทโธแปลว่าผู้ตื่นแล้ว พุทโธแปลว่าผู้รู้ คือรู้ตามสภาวะธรรมที่เป็นจริง เฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าทำสมาธิ พุทโธคือผู้รู้จิต จิตจะคิดอะไรก็รู้ด้วยความมีสติ เมื่อสติคุมจิตอยู่อย่างนี้ ความรู้ก็นิ่งอยู่กับจิต พุทโธแปลว่าผู้เบิกบาน คือหมายความว่า เมื่อสติคุมจิต ไม่ฟุ้งซ่านด้วยประการต่างๆแล้ว ความสงบของจิต ทำให้เกิดความชุ่มชื่นเบิกบาน ไม่เร่าร้อนด้วยอารมณ์ต่างๆพุทโธแปลว่าผู้ตื่นแล้ว คือเป็นผู้ที่มีสติอยู่เสมอ จิตจะนึกคิดอย่างไร รู้เท่าทันหมด จะซ่อนเร้นอย่างไรรู้เท่าทันหมด เหมือนคนตื่นอยู่ ที่ใครจะทำอะไรต่อหน้า ยอมเห็นอริยาบถเห็นการกระทำฟังการพูด ในสิ่งนั้นๆได้หมดชั้นใด พุทโธผู้ตื่นแล้ว คือมีสติคุมจิตอยู่ อยู่แต่ในความที่ดี ไม่หลงไหลไปในทางที่ชั่ว ดังนั้นการนึกถึงพระพุทธเจ้า จึงนึกเอาคำว่าพุทโธ มาเป็นที่ระลึก เพื่อเป็นอุบายของใจให้เกิดความรู้ ให้เกิดความสงบ ให้เกิดความเบิกบาน ให้เกิดความตื่นแล้ว ในสิ่งที่เป็นกุศล ในสิ่งที่ชอบ ในสิ่งที่ดีงาม แท้จริงหลักการทำสมาธิ คำสอนนี้ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยเฉพาะด้านคำสอนที่ทำสมาธิ ถ้าหากว่า คำสอนที่จะทำสมาธิยุ่งยาก สลับซับซ้อนแล้ว คนในสมัยชมพูทวีป ไม่ได้มีการผ่านการเรียนการศึกษาเหมือนคนในยุคนี้ แต่คนเหล่านั้นจะรู้เรื่องธรรมะ และบรรลุมรรคผลได้อย่างไร เพราะฉะนั้นคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ เป็นสิ่งที่ไม่ยาก แต่ที่ยากก็คือหนึ่ง ความเพียร ในการเอาใจใส่ ต่อหน้าที่นั้นให้ต่อเนื่องนานๆสอง ความอดทน คือผู้ปฏิบัติธรรมะในบางกรณี ย่อมจะต้องฝืนความรู้สึกที่ลำบากเช่นความเมื่อย ความง่วงเหงาหาวนอน ต้องมีสติบังคับใจไว้อยู่เสมอ ต้องมีความอดทน ความอดทน ในเบื้องต้นถ้าเรียกว่าขันติ อดทนจงจิตสงบ ไม่ยอมแพ้ไม่เบื่อหน่าย ท่านเรียกว่าตบะ คือหมายความว่า ความเผาผลาญ สิ่งที่มาต่อต้าน ให้ใจไม่สงบนั้นหมดไปแล้ว สามสติ คือความมีสติให้สมบูรณ์ จิตจะนึกคิดอะไร ตื่นก็ตาม ลึกก็ตามมีสติตามรู้หมด จนสติจนจิต เมื่อถูกสติคุมรู้อยู่อย่างนี้ นึกคิดอะไรจึงมีขอบเขต เหมือนโจรผู้ร้าย ที่จะคิดแย่งชิงปล้นสะดม ชาวบ้านคนใดคนหนึ่งบ้านใดบ้านหนึ่ง ครั้นเมื่อตำรวจคือเจ้าหน้าที่รู้แล้ว จึงสะกดรอยตาม เมื่อโจรรู้ว่ามีตำรวจสะกดรอยตาม เขาจะคิดปล้น คิดทำร้ายผู้ใดผู้หนึ่งเขาก็ไม่กล้าทำจิตนี้ก็เหมือนกัน เมื่อมีสติคุมดีแล้ว ท่านสอนให้นึกถึงพุทโธ ครั้นไม่อยากจะนึกถึงอยากจะนึกถึงเรื่องราวต่างๆมีสติรู้อยู่ ก็จะเป็นเหตุให้กระตุ้นเตือน นึกอยู่แต่พุทโธ เพราะพุทโธเป็นทางสงบ พุทโธเป็นทางร่มเย็น พุทโธเป็นทางที่พ้นจากกิเลส แต่ทางอื่น จะเดินตามสายเส้นทางของมารคือกิเลส ย้อมจิตย้อมใจให้เราร้อนด้วยราคะโทสะโมหะอวิชชา ดังนั้นสติ จึงควรคุมใจ ใจนึกว่าพุทธมีสติรู้อยู่ใจนึกว่าโธมีสติรู้อยู่ รวมความว่าพุทโธพุทโธสองคำนี้ นึกคำใดมีสติรู้ทันอยู่เสมอ เรียกว่าการนึกถึงพุทธครั้งนี้เราไม่ลืมไม่เผลอ นึกถึงโธ ครั้งนี้เราไม่ลืมไม่เผลอ แล้วก็นึกเรื่อยไปพุทโธพุทโธมีสติคุมไป คุมไปนานมากเท่าไหร่สติไม่เผลอสติมีกำลังคุมจิตได้ จิตไม่ไปไหน จิตก็จะสงบเป็นที่สุด หนีไปอื่นไม่พ้นทุกคนมีสิทธิ ที่จะสงบตามคำสอน สิ่งที่ยุ่งยากในการปฏิบัติสมาธิก็คือการแก้ไข การแก้ไขคือหมายความว่า ถ้าจิตฟุ้งซ่านมากเกินไปต้องแก้ไขอย่างไร ถ้าจิตวุ่นวายเกินไปต้องแก้ไขอย่างไร หรือเกิดความกำหนัดแก้ไขอย่างไร เกิดความขัดเคืองแก้ไขอย่างไร เกิดความท้อถอยเบื่อหน่ายแก้ไขอย่างไร เหล่านี้เป็นต้นถ้าแก้ไม่ตก ก็เป็นไปตามอำนาจของกิเลส ซึ่งในที่สุด ถึงแม้จะว่าคำภาวนามากเท่าไรก็ไม่สงบ อีกประการหนึ่ง ที่เราภาวนากันทุกวันทุกวัน นึกเพียงแต่พุทโธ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  คือความนึกถึงพุทโธจนคล่อง แต่คำว่าคล่องนี้คือคล่องกะคล่อง ในการนึกถึงคล่องปาก ถ้าหากว่า มีความคล่องสติ คือจิตนึกครั้งคราวใดสติคุมได้เสมอ เมื่อนั้นก็สงบ ถ้าเพียงแต่ความคล่องปากสติไม่ค่อยคุม ถ้าหากว่า คล่องด้วยสติ ใจนึกอะไรสติก็คุมอยู่เสมอ ความสงบก็จะเกิดขึ้นได้ ในบางกรณีสติอ่อน เมื่อใจ เกิดความวุ่นวายต่างๆจึงต้องหาอุบาย อุบายทางปฏิบัติ และอุบายทางความคิด เช่นความฟุ้งซ่าน อุบายทางปฏิบัติก็คือ นึกพุทโธให้ถี่ๆเร็วๆพุทโธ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  แล้วก็ค่อยๆผ่อนดูจิตว่า บรรเทาความฟุ้งซ่านหรือยัง หรือนึกพุทโธให้ช้าๆนึกพุทยาวๆโธยาวๆมีสติอยู่เหมือนกัน ข่มใจไว้อย่างนี้ช้าบ้างเร็วบ้าง หรือกั้นใจไว้บ้างเพียงเล็กน้อย แต่กั้นใจอยู่เสมอไปทำไม่ได้และไม่ใช่วิธีการภาวนาเพียงแต่แก้ไขพอใช้ได้ คอยดูคอยรู้อยู่อย่างนี้นี่หมายความว่าแก้ด้วยวิธีการปฏิบัติ อีกประการหนึ่งแก้ด้วยความรู้ในวิธีใช้ปัญญานึกคิดพิจารณา ความฟุ้งซ่าน เกิดขึ้นเพราะเจตสูอโวปสมะ ความเข้าไปไม่สงบในทางจิตใจ นึกเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อันเป็นอารมณ์ของอดีตที่ผ่านมาแล้ว สมมติว่า อดีตที่ผ่านมาครั้งหนึ่ง เราเคยทำการงาน หรือพูดจาถกเถียงกับผู้ใดผู้หนึ่ง นึกถึงตอนนั้น จิตก็จะจับอารมณ์นั้นไว้ แล้วก็นึกขยายความยาวออกไป ว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้น พูดกันอย่างนั้นทุ่มเถียงกันอย่างนั้นเหล่านี้เป็นต้นจิตก็ฟุ้งออกไปตามนึกคิด อันนี้เขาเรียกว่าอารมณ์ที่เป็นอดีตคือที่ล่วงมาแล้ว ต้องแก้ไขด้วยการปล่อยวาง หรือด้วยการพิจารณาให้เกิดความสังเวช ดังที่ คำสวดใน ภัทเทกรัตสูตร สิ่งใดที่ล่วงไปแล้ว มันก็ล่วงไปแล้วนำมาคิดทำไม สิ่งใดที่ยังไม่มาถึง มันก็ยังไม่มีมานึกถึงทำไม จงดูแต่ปัจจุบัน จิตที่อยู่ในปัจจุบันที่เรานึกว่าพุทโธนั้นจิตของเราอยู่กับพุทโธหรือไม่ ต้องดูตรงนี้ อย่าดูอดีต อย่าดูอนาคต ดูแต่ปัจจุบัน โดยพิจารณาว่า อดีตอนาคต เป็นอนิจจังไม่เที่ยงไม่แน่นอน ไม่มีประโยชน์อะไร สิ่งใดที่ล่วงไปแล้วก็แล้วกันไปไม่สามารถทำคืนได้ สิ่งใดที่ยังไม่มาถึงก็อย่าไปใฝ่ฟ้า เพราะไม่แน่อาจจะถึงหรือไม่ถึงเป็นต้น ดูอยู่แต่ในปัจจุบันของตน ถ้าคนเราจะนอนหลับถึงเวลาพักผ่อน มัวแต่คิดถึงอดีต มัวแต่คาดการณ์ในอนาคต ยังเป็นผลให้เกิดความนอนไม่หลับ หรือคนจะรับประทานอาหาร ควรจะปล่อยวาง อารมณ์อื่นๆตั้งใจรับประทานอาหารเพื่อร่างกาย แต่ถ้าไม่ปล่อยวางอารมณ์ คิดเรื่องราวต่างๆเล่ารุมร้อนใจ ให้ใจไม่สบาย รับประทานอาหารก็ไม่ค่อยจะลง ร่างกายก็ขาดกำลังขาดแรงขึ้นจึงชื่อว่า ทั้งอดีตอนาคต ไม่มีประโยชน์เท่าที่ควร มีบ้างที่เรียกว่านำมาเป็นครู คือสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วจดจำไว้ สิ่งที่ถูกต้องแล้ว สิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วจดจำไว้เพื่อละเสีย สิ่งที่ถูกต้องแล้วจดจำไว้เพื่อดำเนินตามนั้น คบคนพาล รู้ว่าคนพาลมีโทษรู้แล้วมีโทษอย่างนี้ละเลิกคบคนพาลเสีย จะคบใครใหม่ต้องเลือกเฟ้นให้เป็นคนดี ถ้าคบบัณฑิตคนดี ย่อมได้รับประโยชน์ที่ดีงาม ตั้งแต่เริ่มแนะนำคำสั่งสอน รู้อย่างนี้แล้วจดจำสิ่งนั้นไว้ นำคำสอนเหล่านั้นนั้นไปปฏิบัติเป็นต้น <coughs> ความเป็นผู้มีจิต ที่ ได้รับการอบรมจากสติจากปัญญาดังกล่าวมา จึงเป็นผลอันประเสริฐเฉพาะอย่างยิ่งความสงบจึงรวมความว่า ภาวนาพุทโธพุทโธต้องมีสติ คุมไว้อย่าเผลอ อันหนึ่ง จิตของคนเรานั้น ถึงแม้มีสติพุทโธพุทโธแล้ว บางครั้งก็ยังยากที่จะสงบ เพราะจิตยังไม่เย็นพอยังไม่เบาพอยังไม่ว่างพอ มีสติ แต่จิตยังไม่ว่าง เอาสิ่งนั้นมาด้วยเอาพุทโธมาด้วยมาเป็นคู่กัน มาอยู่กับพุทโธ ถ้าไม่มีพุทโธอย่างเดียว จิตก็ไม่สงบ ถ้าหากว่าปล่อยพุทโธจิตก็ไปทางอื่น ดังนั้นจึงต้องพยายามปล่อยวาง โดยนึกว่า ขณะนี้เราจะภาวนาเราจะทำสมาธิ มองดูจิตหรือตัวของเราว่าเรา ไม่มีพันธะอะไร ปล่อยวางพันธะทั้งปวง มีบ้านก็เหมือนไม่มีบ้าน มีครอบครัวก็เหมือนไม่มีครอบครัวให้รู้ว่าเวลานี้เรามีอยู่เพียงคือกายกับใจ กายก็คือนั่งอยู่ในที่นี้ ใจก็คือกำลังนึกคิดกับพุทโธหรือฟังธรรมอยู่เท่านี้ ส่วนอื่นๆเป็นของนอกหมด ของนอกเหล่านั้นเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน และของในคือกายนี้ก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ถ้าเรามัวติดของที่ไม่ยั่งยืน วันหนึ่งเราก็ต้องทิ้งของที่ยั่งยืนไปและอะไรจะเป็นสาระ ธรรมะของพระพุทธเจ้าคือความสงบควรได้ควรถึงก็ไม่ได้ไม่ถึง จึงควรปล่อยวาง ผู้ภาวนาต้องปล่อยวาง <coughs> ทำให้จิตเป็นกลาง มีประการหนึ่ง จิตในบางครั้งดื้อ ต้องทำให้จิตเกิดความสังเวชนึกถึงความตายบ้าง ความแก่ความเจ็บความตายที่ต้องจะมีแก่ตนในวันหน้า ต้องมีแน่ๆไม่ล่วงพ้นความแก่ความเจ็บความตายไปได้ นึกถึงแล้วนึกให้มากๆนึกมากๆแล้วเกิดความสลดสังเวช ว่ากายนี้อีกไม่นาน ก็จะต้องล้มหายตายจากไป เหมือนดังคำว่าอจิรังวัจยังกายโย กายนี้ไม่นานหนอปัจจวิงอจิเสสติ จะทับถมซึ่งแผ่นดินฉุดโดอเปทวิญญาโน <coughs> เมื่อปราศจากวิญญาณแล้วจะถูกทอดทิ้งดุจท่อนฟืน กายนี้ก็เหมือนกัน อยู่ชั่วระยะหนึ่งขณะหนึ่งคราวหนึ่ง แล้วในที่สุดก็ล้มหายตายจากไป นึกคิดอยู่อย่างนี้จะทำให้จิตเกิดความสังเวช ความสังเวชเกิดขึ้นในจิต ความฟุ้งซ่านก็จะหายไป ใจก็จะปลอดโปร่งและจะเบา สมมติว่า เราจะใช้ไฟ จุด กองขยะ หรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้เกิดขึ้น เราก็ต้องทำสิ่งนั้นให้แห้งเสียก่อน ให้แห้งให้เบา แล้วนำไฟไปมันจะติด จิตนี้ก็เหมือนกัน ให้มันแห้งจากราคะโทสะโมหะ เหลือแต่ความเบา ภาวนาไปจิตก็จะสงบง่าย ถ้าจิตมันเปียก เหมือนกับ ขยะที่มันเปียก เอาไฟไปใส่มันก็ไม่ติดมันก็ติดยากจิตนี้ก็เหมือนกันเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอุบายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นอุบายอะไร เพื่อทำให้จิตเบา เพื่อทำให้จิตแห้งจากอกุศล ให้เกิดความเบาและภาวนาก็จะเกิดขึ้นง่าย นึกว่าพุทโธเหมือนกัน ในอยู่ร่วมกัน แต่อีกคนหนึ่งสงบอีกคนหนึ่งไม่สงบเพราะคนที่เป็นสงบเพราะจิตเปียก คนที่สงบเพราะจิตแห้ง ดังได้กล่าวมาแล้วดังนั้นก่อนนั่งสมาธิพึงชำระจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วโดยการปล่อยวาง พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงว่า สิ่งทั้งปวงคือกายของเรานี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ปล่อยวางให้แห้งให้เบาซะก่อน แล้วตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็นึกว่าพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ ทำอยู่อย่างนี้บ่อยๆเข้านี่แก้ด้วยปัญญา คือความคิด วิธีการแรกนับ หรือหายใจเข้าเร็วนั้นแก้โดยการปฏิบัติ อันนี้ข้อนี้แก้ด้วยวิธีใช้ปัญญาพิจารณาเพราะฉะนั้น ความไม่สงบอันใดพึงพิจารณาดูว่าแก้ด้วยวิธีการทางกายคือปฏิบัติ หรือว่าควรแก้ด้วยการใช้ปัญญาพิจารณาแก้ให้ตกแล้วสงบเหมือนกันดังนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ เพื่อให้จิตของเราเกิดสงบเป็นกุศล เป็นไปตามคำสอนของพระศาสดาพึงตั้งใจปฏิบัติต่อไป